สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสาวๆจ๋า วันนี้เรามาชมรีวิวการต่อผมสีต่อด้านบนสวยมากเลยค่ะทุกคน สาวสวยของเราในวันนี้นะคะ รูปร่างสูงหุ่นดีนะคะ ต่อแล้วจะยาวประมาณนี้เลยค่ะทุกคน สีสวยมากเลยค่ะทุกคน ใครอยากได้ไอเดียดีๆแบบนี้นะคะ ลองไปต่อกันดูนะคะแซ่บด้วยจ้า สำหรับสาวๆนะคะ ที่สนใจสีนะคะ เรามีสีให้เลือกเยอะเลยค่ะทุกคน ขอบคุณนางแบบวันนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ